ไปคอยเด้อหัวน้าเด้อคอยชิอยู่นี่เขาต้อนวนเวีนยามยามนี่ซิมีบ่โอเคโอเคจะเย็นในฤดูกพี่เด้อตอนนี้ไฟกำลังลุนอยู่เดี๋ยวสิยามเขาพี่เสี่ยงชีวิตเขาพี่คือมันตอดจีบเลยมันตอดจีบมันต่อเนเสือต้อนวนเวีนนี่นะมันตอดทีเดียวอันมันกินหอดซีนเนื้อหนังหมดเลยเขาไม่ดีดีเขาหน้าไม่ดีดีจะเย็นลูกพี่โอ้มาลุ้นกันได้มันซิมีบ่ หลือเป็นห่างห่างกับโบงวด้อบ่บ่ <c oughs> บ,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 บ่ไม่ล็ยามฝนให้มันห่างห่างใช่ไหมล่ะเออมีอยู่มีอยู่ <c oughs> โอเคโอเคจะว่ากัานเยศดาหมอกยามดามาเลยอันพวกกากันเบื้องแล้วมันเว้าให้นะ่ะมันเป็นอาชีพเขาอย่าว่ามอสัวอะไร <c oughs> เดี๋ยวคนน่าจะเย็นทา้งทึงที่ทังคาวน์มีพวกนะั้น ตังทั้งหัวมันทั้งหัวมันเอาทั้งหัวเนี่ยพุทหัวลงสุดเลยจะได้เอาลงเลยก็ได้ไปทางลุ่มในทางเถิงให้มันลงงามๆซึไปเกาะก็ได้เด้เอาเอางามๆในหัวหน้าบวกขึ้นไปเอางามๆนะเอางามๆงามๆงามๆไปเจ้าเลยคนนั้นเข้าไปเจ้าล้วยคนนั้พี่ไปเจ้าเลยเข้าไป็นลูกพี่ช่างมันปล่อยมันแทบพันนี่โอเคนี่จะบอกอ้อูหนักมกว่าหนักกว่า เต็มงามบ่คักักคักักเต็มงามเลยเนี่ยอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่เต็มงามเต็มงามโอ้หางเรกงียมันาวตัวนี้อืมโอ้ตัวงามนะเดี้ยวนู่โอ้สดยอดเลยทัอมันหางง่ไปเยามหางดีเท่ากันง่ายปเลยขักตัวขันหองออคนอื่นก็เอาเหมือกัน cái tài đấy. Ừ. ô.